วันนี้นะคะมาแนะนำหนังสือ2ภาษาอีกเล่มหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าสนุกมากๆนะคะเล่าให้เด็กๆฟังนะคะแดนนี่นะคะ The Duck Without No Quack นะคะหรือว่าเป็ดน้อยแดนนี่นะคะผู้ไม่มีเสียงกาบกาบค่ะเจ้าเป็ดน้อยแดนนี่นะคะคุณแม่เดี๋ยวให้ดูรูปด้านในนะคะเรื่องราวก็สนุกด้วยนะคะเป็นเป็ดน้อยนะแม่จ๋าที่ขี้อายค่ะเขาไม่ยอมส่งเสียงร้องเลยนะคะไม่ว่านะคะเขาจะไปเจอเหตุการณ์อะไรอะไรนะเขายังไงเขาไม่ยอมพูดไม่ยอมส่งเสียงร้องนะคะเพราะว่าเขาขี้อายเกินกว่าที่จะทำมันค่ะแล้ววันหนึ่งนะคะเกิดเหตุการณ์ที่แสนวุ่นวายขึ้นค่ะเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆนะที่ทำให้เขานะคะตัดสินใจค่ะที่จะร้องนะคะร้องเสียงแควกเพื่อให้มีคนช่วยเหลือค่ะแล้วเหตุการณ์ต่อจากนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเรื่องราวที่น่าสนุกนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะติดตามกันต่อได้เลยเล่าให้ลูกฟังได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็น2ภาษาด้านหน้าเป็นภาษาไทยค่ะด้านหลังนะคะเป็นภาษาอังกฤษเสริมทักษะด้าน EF ด้วยนะคะจะบอกว่าเป็นนิทานที่สนุกมากๆนะคะจับเจ้านะคะแดนนี่นะคะร่วมลุ้นนะคะร่วมติดตามไปนะคะกับเจ้าเป็ดแดนนี่นะคะที่แสนจะขี้อายเลยนะคะกดดูสินค้าที่ตะกร้าได้เลยนะคะจะบอกว่าดีมากๆเลยค่ะเล่มนี้